ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติม Garena Undawn ได้ในราคาที่ถูกคุ้มกว่าเติมเอง สามารถเติมเกมบนเว็บไซต์ richman shop dot com ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน หรือช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมาย หรือบัตรเติมเกมคุ้มๆ ไม่ว่าจะเป็น Riot หรือ Steam รวมทั้งบัตรไลฟ์สไตล์ต่างๆ บัตร Grab Line Tinder อยากเติมเกมแบบสุดคุ้ม สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No หนึ่ง เรื่องเติมเกมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ในช่วง สามถึงสี่ วันมานี้มีกระแสหนึ่งนะครับที่กำลังเป็นที่พูดถึงกันอย่างมากเลยนะทุกคน นั่นก็คือการรีหาออปชั่นสีม่วงแบบการันตีนะครับผม ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็มีช่อง TikTok ช่องหนึ่งนะครับ คือผมก็เคยเลื่อนไปเจอเหมือนกันแต่ว่าผมจำไม่ได้แล้วว่าคือช่องไหนนะครับ ไม่ได้กดใจไว้ด้วยก็เลยแบบย้อนไปหาไม่เจอแล้วนะครับผม ซึ่งช่องนั้นเนี่ยเขาก็ได้ทำคลิปออกมานะครับประมาณว่าถ้าเราอยากจะได้ออปชั่นสีม่วงแบบการันตีเนี่ยหนึ่งออปชั่นสีม่วงนะครับเราจะต้องใช้ขวดสำหรับรีหาออปชั่นเนี่ยห้าร้อยขวดนะครับผมซึ่งห้าร้อยขวดเนี่ยมันก็เท่ากับการรีออปชั่นหนึ่งร้อยรอบนั่นเองนะแต่ว่าในระหว่างที่เรารีเนี่ยเราต้องห้ามเลือกออปชั่นอะไรเด็ดขาดนะครับผมถ้าเราเกลือจริงๆนะครับพอครบหนึ่งร้อยครั้งหรือว่าใช้ขวดครบห้าร้อยขวดเนี่ยเราจะได้ออปชั่นสีม่วงมาแน่นอนหนึ่งออปชั่นนะครับผมอันนี้คือเนื้อหาที่เขาบอกเนาะแล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากจะได้สองออปชั่นนะครับจะต้องใช้ทั้งหมดเจ็ดร้อยห้าสิบขวดนะแล้วก็ใช้ที่ล็อกออฟอีกหนึ่งร้อยห้าสิบอันนะครับและสามออปชั่นก็เหมือนกันเราจะต้องใช้ที่รีออปชั่นเนี่ยเจ็ดร้อยห้าสิบขวดนะครับผมแล้วก็ใช้ที่ล็อกออฟสีทองอีกหนึ่งร้อยห้าสิบอันนั่นเองนะครับทุกคนซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็มีหลายๆคนพิสูจน์แล้วนะครับเขาบอกว่ามันการันตีจริง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่ส่วนตัวแล้วผมยังไม่เคยลองนะครับทุกคนฉะนั้นในคลิปนี้นะครับผมเลยจะมาลองให้ทุกคนดูนะเดี๋ยวจะมา test ให้ทุกคนดูนะว่าเรื่องนี้เนี่ยมันจริงหรือเปล่ามันการันตีที่หนึ่งร้อยครั้งจริงหรือเปล่านะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์กันนะครับโอเคครับผมสำหรับตอนนี้เนี่ยผมเตรียมขวดสำหรับรีมา หนึ่งพัน ขวดนะครับและก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าทองผมพอหรือว่าทรัพยากรผมพอเนี่ยเดี๋ยวจะเพิ่มให้มันเป็น หนึ่งพันห้าร้อย ขวดนะเพื่อที่จะหาออฟม่วงให้กับอุปกรณ์สามส่วนนะก็คือส่วนหมวกนะครับผมส่วนเสื้อและก็ส่วนถุงมือนั่นเองนะครับผมซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมก็ขอ test ให้ดูแค่นี้แล้วกันนะครับเพราะว่าทรัพยากรผมก็มีไม่เยอะเนาะแล้วก็ผมก็งบไม่เยอะด้วยช่วงหลังๆก็ไม่ได้เติมแล้วนะครับทุกคนก็เลยมี test ให้ดูแค่นี้นะครับโอเคเดี๋ยวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มรีกันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มที่ส่วนหมวกแล้วกันนะเป็นอุปกรณ์เลเวลแปดสิบสามนะครับผมแล้วทีนี้นะครับเวลาที่เรารีเนี่ยอย่างที่บอกนะครับผมว่าเรารีไปเลยแต่ว่าห้ามกดแทนที่เด็ดขาดนะครับต้องรีไปอย่างเดียวนะเอ่อเมื่อกี้ผมกดไปครั้งหนึ่งเนาะก็จาก หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบแปด ขวดนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูว่าพอมันออกออปชั่นสีม่วงมาเนี่ยมันจะเหลือทั้งหมดกี่ขวดนะครับผมอันนี้ผมก็จะกดไปเรื่อยๆเลยนะไม่ว่าจะได้แต้มมาเยอะแค่ไหนก็ตามเราจะกดต่อเนื่องไปอย่างเดียวเลยนะครับทุกคนนี่นะครับแต้มเยอะแต้มน้อยไม่ต้องสนใจนะครับผมกดไปเรื่อยๆเลยนะ โอเคครับ ตอนนี้ก็ผ่านมาทั้งหมด สี่ร้อย ขวดแล้วนะครับผม ถ้าเกิดว่าผมกดรีไปจนเหลือ หกร้อยสามสิบแปด เนี่ย ตอนนั้นก็คือครบ ห้าร้อย ขวดพอดีนะครับ ในอีก หนึ่งร้อย ขวดนี้เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับผมว่าจะออกครั้งที่เท่าไหร่ หรือถ้ามันออกตอนที่เหลือ หกร้อยสามสิบแปด ขวดพอดีนี้ก็คือเป๊ะเลยนะครับทุกคน หมายความว่ามันการันตีที่ครั้งที่ หนึ่งร้อย จริงๆนะครับผม โอเค ตอนนี้ก็ยังกดไปเรื่อยๆนะฮะ มีออปชั่นดีๆออกมาบ่อยมากนะครับผม แล้วก็มีแต้มเยอะๆนี่คือแบบบ่อยมากจริงๆนะ คือบางทีก็แบบอืมก็อยากได้นะฮะ แต่ว่าเราต้องหักห้ามใจนะครับ ห้ามกดแทนที่เด็ดขาดนะครับผม ไปต่อไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เหลือ หกร้อยเก้าสิบสาม แล้วนะครับ อ่า หกร้อยแปดสิบแปด นะครับทุกคนลดลงไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เหลือ หกร้อยสี่สิบแปด แล้วนะครับผม ครั้งต่อไปนะครับ ครั้งต่อไปเนี่ย คิดว่ามันจะออกสีม่วงหรือเปล่าฮะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน ถ้าสีม่วงมาจริงๆนี่คือเป๊ะเลยนะครับผม โอเค มาดูกันครับผม ปึ๊บ ไปครับ นี่ครับทุกคนได้จริงด้วยครับผม คือแบบเป๊ะเลยนะฮะทุกคน เป๊ะเลยครั้งที่ หนึ่งร้อย พอดีนะครับ ครบ ห้าร้อย ขวดพอดี การันตี ออปชั่นสีม่วงแน่นอนนะครับ แล้วผมได้เป็นเกราะสูงสุด แล้วก็เกราะมาอีก สิบสี่ แถมได้เกราะลำตัวมาด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวทีนี้เรามาลองกันต่อกับชิ้นที่สองนะครับ ซึ่งผมจะ test กับถุงมือนะครับ แล้วก็ผมไปครับขวดมาเพิ่มเป็น หนึ่งพัน ขวดนะ เวลาที่เราดูเนี่ยมันจะได้ดูง่ายๆนะครับผม อ่ะเดี๋ยวนิดนึงนะครับทุกคน คืออันเดิมของผมเนี่ยแต้มมันน้อยเกินไปเนาะ เดี๋ยวอันนี้มันแต้มเยอะผมขอแทนที่ไปเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าถ้าต้องให้มันเป็นแต้มน้อยไปเรื่อยๆเนี่ย พอดีไปเจอไอ้ที่แต้มเยอะแล้วต้องรอสามวินาทีทุกครั้งจนกว่าจะครบหนึ่งร้อยครั้งนี้คือแบบมันเสียเวลานะ ผมก็เลยเอาแต้มเยอะๆไว้ก่อนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเริ่มนับใหม่นะครับ เดี๋ยวขวดเนี่ยผมก็ขอซื้อเพิ่มอีก ยี่สิบ ขวดแล้วกันนะ มาเริ่มนับใหม่ที่ศูนย์นะครับผม เมื่อกี้ที่กดไปนี่คือไม่นับเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มใหม่นะครับ อันนี้เป็นครั้งที่หนึ่งนะครับ โอเคครับทุกคน ตอนนี้ก็หมดไปอีกแล้วนะฮะ สี่ร้อย ขวด เหลืออีกแค่ หนึ่งร้อย ขวดเท่านั้นนะ มาลุ้นกันต่อนะครับ คือ ดูทรงแล้วผมน่าจะการันตีทั้งสองชิ้นเลยนะเนี่ยคือถ้ามันได้ก่อนที่เราจะรีไปครบหนึ่งร้อยครั้งเนี่ยคือมันดีนะอันนั้นคือทุกคนดวงดีนะครับเหมือนกับการ craft อาวุธหรือว่าชุดเกราะนั่นแหละการที่เราไม่โดนไปสิบห้าครั้งการันตีคือมันก็โชคดีเนาะเพราะว่าเราไม่เปลืองทรัพยากรนะครับการรีหาออปชั่นก็เหมือนกันนะถ้าไม่โดนการันตียังไงมันก็ดีกว่านะครับผมแต่ว่าดูทรงอันนี้แล้วน่าจะโดนที่การันตีห้าร้อยครั้งนะครับผมโอเคไปกันต่อเลยนะครับเหลือแค่ไม่กี่ขวดเท่านั้นนะครับผมเฮ้ยโอ้โหออกมาแล้วนะฮะทุกคนไม่โดนการันตีนะฮะเหลืออีกแค่สี่สิบขวดเนาะก็โดนไปประมาณเก้าสิบสองครั้งนะฮะทุกคนก็ได้เป็นออปชั่นสีม่วงเพิ่ม damage ทักษะมานะโอเคครับทีนี้เรามาดูกันที่อุปกรณ์ชิ้นสุดท้ายกันดีกว่าก็คือเสื้อเนาะกับขวดอีกห้าร้อยสี่สิบขวดนะซึ่งสี่สิบขวดนี้เนี่ยเดี๋ยวผมขอเปิดไปเรื่อยๆก่อนละกันให้ตัวเลขอันนี้มันเยอะๆนะครับทุกคนเวลาที่รีเนี่ยมันจะได้ไม่เสียเวลานะโอเคมาทีนี้เรามาเริ่มนับกันนะก็เดี๋ยวมาลุ้นกันดีกว่านะครับว่าของผมรอบนี้จะโดนการันตีหรือเปล่าหรือว่าจะออกครั้งที่เท่าไหร่นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ผ่านมาแล้ว แปดสิบ ครั้งนะครับผม เหลืออีกแค่ หนึ่งร้อย ขวดเท่านั้นนะ ก็ดูทรงแบบนี้น่าจะโดนการันตีอีกแล้วเนี่ย เออ ไม่ก็อาจจะออกตอนใกล้ๆการันตีเหมือนรอบที่แล้วนะครับทุกคน ไปครับอันนี้ก็สักประมาณ เก้าสิบ กว่ารอบแล้ว นี่ไงครับทุกคน มาแล้วนะครับผม เหลืออยู่ เจ็ดสิบห้า ขวดเนาะ ก็เท่ากับว่าผมใช้ไปเท่ากับรอบที่แล้วเลยนะ รอบที่แล้วมันเหลือ สี่สิบ ใช่ไหม รอบนี้ก็เหลือ สามสิบห้า นะครับ ต่างกันแค่นิดเดียวเองนะทุกคน แต่ว่าออปชันอันนี้บอกเลยว่ากากนะครับทุกคน คือมันไม่ได้กากที่ เอช พี สูงสุดนะ แต่มันกากที่แต้มนะครับ ดูดิ ผมได้ ห้าสิบเก้า แต้มเองนะครับทุกคน ซึ่ง ห้าสิบเก้า แต้มนี้เนี่ยมันเป็นแต้มที่ต่ำที่สุดแล้วนะครับ ซึ่งอุปกรณ์เลเวล เจ็ดสิบ เนี่ย อันนี้เป็นเสื้อของเลเวล เจ็ดสิบ นะครับผม ถ้าเกิดว่าเรารีเนี่ยมันก็ได้ที่ หกสิบหก แต้มเนาะ แต่ว่าของเลเวล แปดสิบ ของผมเนี่ยดูดิ ได้แค่ ห้าสิบเก้า แต้มเองนะทุกคน คือถ้ามันได้มากกว่า หกสิบหก อ่ะมันถึงจะดีนะ อันนี้แบบได้แค่ ห้าสิบเก้า เองนะ ก็เอาไปขายก็ราคาไม่ค่อยดีอ่ะทุกคน เว้นแต่ว่าจะรีทิ้งนะอันนี้ เออ ผมก็อาจจะย้ายไปขายแหละ อย่างน้อยเอาทุนคืนนิดนึงนะครับ อาจจะได้สักหลักหมื่นกว่าๆนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปหารีใหม่นะ เพราะว่าอันนี้แบบมันไม่ได้ใช้จริงๆนะ โอเคครับ หลักๆก็ประมาณนี้นะครับทุกคนกับการรีออปชั่นเนาะ ซึ่งจากที่ได้ลองพิสูจน์มาแล้วเนี่ย ผมก็ค่อนข้างมั่นใจและก็ค่อนข้างยืนยันให้ทุกคนได้นะว่ามันการันตีที่ ห้าร้อย ขวดจริงๆนะครับผม แต่ว่าอันนี้คือในกรณีที่เป็นหนึ่งออปชั่นนะ ถ้าเกิดว่าจะเอาออปชั่นที่สองกับออปชั่นที่สามเนี่ย อันนี้ผมอาจจะไม่มี test ให้ดูนะ เพราะว่าผมไม่มีทรัพยากรนะครับทุกคน แต่ถ้าเกิดว่าตัวเลขนี้มันสามารถใช้ได้จริงเนี่ย การรีหาออปชั่นสีม่วงอันที่สองที่ต้องสุ่ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ครั้งหรือว่า เจ็ดร้อยห้าสิบ ขวดเนี่ย มันก็ต้องใช้ได้เหมือนกันนะครับทุกคน รวมถึงการรีหาสามออปชั่นด้วยนั่นเองเนาะ โอเค สำหรับเนื้อหาในวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผม ผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนได้นะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยเนาะ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ